สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ฆ่าพระกับฆ่าเมียอันไหนบาปกว่ากัน พระพุทธเจ้าท่านได้สอนว่า ฆ่าความโกรธสิ ถ้าท่านฆ่าความโกรธได้ทุกอย่างก็จะจบลง สวัสดีอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้เราได้การตอบรับอย่างดีมากเลยนะครับ จากความหมายเบอร์มงคล ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้า นะครับ ต่อมาเราจะมาคุยกันถึงเลขสองนะครับ ท่านใดที่มีเบอร์มือถือ มีเลขสองในเบอร์มือถือเนี่ย หมายความว่า ท่านน่ะ จะมีความอ่อนโยน นะครับ เพราะว่าเลขเบอร์เบอร์สองเนี่ย หมายถึงดวงจันทร์ เป็นราชินีแห่งดวงดาว พลังแห่งจินตนาการนะครับ แสดงเห็นถึงความอ่อนโยน ความนุ่มนวล ความบริสุทธิ์ ดูดีมีเสน่ห์นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยหมายเลขสองสองนะครับ ท่านใดที่มี เลขสองสองภายในเบอร์มือถือ ผู้นั้นเนี่ย จะมีกริยามารยาทงดงาม มีเสน่ห์เป็นที่รัก มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์นะครับ เพราะว่าเป็นเลขอ่อนโยน ใครก็ชอบ นะครับ เพราะว่า คนที่มีความอ่อนโยนเนี่ย ผู้ใหญ่เขาก็จะอุปถัมภ์ การเงินคล่องตัว เป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะครับ มีคน ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็จะอบอุ่น เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ เทคแคร์คนอื่นได้ดี ขี้สงสาร ช่างเกรงใจ เป็นคนเก็บละเอียด รู้จักสังเกตและพิจารณา เป็นคนไม่ผูกใจเจ็บนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ จิตใจดีมากเลยนะครับ ผู้ ผู้ใดที่ใช้หมายเลขสองสอง ด้านความรักนะครับ ค่อนข้างสดใส ขี้อ้อน ชอบอ้อนนะครับ คนใช้เลขนี้ แต่ข้อเสียก็จะมีนิดนึงครับ คือเป็นคนที่หูเบา ไว้ใจคนอื่นง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าไม่ ไม่ร้ายแรงมากนะครับ เพราะว่าเบอร์สองสองเนี่ย ถือว่าเป็นเลขดีนะครับ เป็นเลขที่อ่อนน้อมถ่อมตน อาชีพที่เหมาะสำหรับการใช้เบอร์นี้จะเป็นอาชีพ การบริการนะครับ ธุรกิจความสวยงาม เป็นธุรกิจที่ต้องใช้การเจรจา หรือว่า ธุรกิจที่คอย take care ใช้ความละเอียดอ่อนนะครับ ถือว่า เป็นเลขดีเลขหนึ่งเลยนะครับ ท่านใดที่มีพนักงาน อยากให้พนักงานมีความอ่อนโยนนะครับ เพื่อพบปะลูกค้าจะได้ปิดดีลได้ดีเนี่ย ผมแนะนำเลย หาเบอร์สองสองภายในเบอร์มาให้ ลูกน้องใช้จะดีนะครับ ต่อมาเรามาดูเลขสองสามนะฮะ เลขหมวดสองเนี่ยจะคู่อะไรก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเป็นเลขที่อ่อนโยนนะครับ มีเสน่ห์นะครับผม เลขสองสามกับสามสองนะครับ ผู้ใช้เลขนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ เป็นคนแบบ มีทั้งเสน่ห์ มีความความสามารถ แถมยังขยันขันแข็งด้วยนะครับ เป็นคนใจกว้างพลิกแพลงสถานการณ์เฉพาะหน้าเก่ง ฉลาดล้ำลึก เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีโชค เพราะหยิบจับอะไรมักจะประสบผลสำเร็จ เพียบพร้อมไปด้วยเสน่ห์และความสามารถ ด้านความรักเนี่ย ถือว่าเสน่ห์แรงมากเลยนะครับ ควรเสริมด้วยเลขปัญญาเอาไว้นิดนึงนะครับ เลขปัญญาก็จะเป็นเลขสี่ เลขห้านะครับ อาชีพที่เหมาะสม ก็ได้แก่ดารานักแสดงนะครับ เพราะว่าเบอร์เนี่ยเลขสองสามเนี่ยถือว่าเป็นเลขเสน่ห์มากเลย เหมือนเช่น เดวิดเบคแฮมนะฮะ เดวิดเบคแฮมปกติจะใส่เบอร์เจ็ดตอนที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พอย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดเขาเลือกเบอร์สองสาม เป็นเบอร์ยี่สิบสาม เป็นเบอร์เดียวกัน กับนักบาสเกตบอลระดับโลกนะครับไมเคิลจอร์แดน เป็นเลขเสน่ห์เลขหนึ่งเลยนะครับ ผู้ใช้เลขสองสามกับสามสอง ต่อมาเรามาคุยกันต่อเรื่อง เลขสองสี่สี่สอง ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะ ถ้ามีเลขสองเนี่ย คือเป็นเลขเสน่ห์แน่นอนนะครับ แต่อยู่กับเลขไหนถึงจะเสน่ห์แรงมากกว่านะครับ เลขไหนจะเป็นคู่ไหนจะเป็นคู่มิตร คู่ไหนจะเป็นคู่โชคนะครับ ต่อมาเรามาดูคู่มิตร อีกหนึ่งคู่นะครับ เลขสองสี่กับสี่สอง ผู้ใช้เลขสองสี่กับสี่สองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ช่างเจรจานะครับ มีวาทศิลป์ แถมยังเป็นคนที่ฉลาด ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่น สบายๆ เป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเรามากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นคนจิตใจดีนะครับ คนที่ใช้เบอร์สองสี่สี่สอง เป็นคนมีโชค แบบไปไหนมาไหนจะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับ เป็นคนที่การเงินดีมาก ผู้ใช้เลขนี้เก่งในการเข้าหาสังคม รู้จักการวางตัวนะครับ เหมาะอย่างยิ่งกับการใช้เป็นเลขคู่ที่ช่วยทำมาหากิน ทำให้ธุรกิจเจริญ แถมยังมีวาจาเป็นทรัพย์น่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าเลขสองสี่เนี่ยกับสี่สองเนี่ยเป็นเลขคู่มิตรอันดับหนึ่งของเสน่ห์เลย ถือก็ว่าได้นะครับ อาชีพที่ ที่ดีในการใช้เบอร์นี้นะครับ จะเป็นงานบริการ การขาย การค้าขาย การประสานงานจะดีมากนะครับ ต่อมาเรามาดูเลข สองห้า กับ ห้าสอง นะครับ เลข สองห้า เนี่ย กับ ห้าสอง เนี่ย ถือว่าเป็นเลข ที่มีความรับผิดชอบนะครับ คนใช้เนี่ยมีความรับผิดชอบ มีสติปัญญา เป็นคนมีเหตุผล กล้าแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ได้รับการยอมรับ มี มีความอ่อนโยนนะครับ <coughs> สรุปว่า ผู้ใช้เลขนี้สามารถ ผสมผสานกลมกลืนโดยนำความเอาสุภาพอ่อนโยนเนี่ย มาก่อให้เกิด สติปัญญาอันฉลาด แต่โดยแต่ขอเตือนว่าเลขนี้เหมาะสำหรับเพศชายนะครับ เพราะเป็นเลขนารีอุปถัมภ์ คำว่านารีอุปถัมภ์เนี่ย ไม่ใช่นารีมาอุปถัมภ์เรานะครับ ผู้ชายใช้นารีจะมาอุปถัมภ์แต่ถ้าผู้หญิงใช้จะต้องเสียเปรียบผู้ชาย เพราะว่าจะไปอุปถัมภ์ผู้ชายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อห้ามคือ อยากให้ผู้ชายใช้มากกว่าผู้หญิงใช้นะครับ เพราะว่าถ้าผู้หญิงใช้เนี่ยจะเสียเปรียบในการเจรจากับฝ่ายชายได้เลยนะครับผม ต่อมาเลขสองหกหกสองนะครับ ผู้ใช้เลขนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รัก มีความสามารถพิเศษในการเข้าถึงจิตใจผู้อื่น เป็นคนที่ปรึกษาอะไรก็ได้นะครับ มักจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษา คือ ปลอบโยนเก่งนะฮะ คนใช้เบอร์นี้ เป็นคนที่มีวาจาเป็นทรัพย์ แถมหาเงินเก่งด้วยนะครับ สามารถทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน และถือว่าเป็นโชค ที่หยิบจับอะไรเนี่ย ก็ยักมักจะประสบผลสำเร็จ ถ้าอยู่ในบริษัทที่มีคนใช้เบอร์ประมาณนี้ฮะ บริษัทก็จะสงบสุขนะครับ ทุกคนมีความสุข เพราะว่าเป็นเลขเสน่ห์ มีแต่ความรักให้กันนะครับ รักใคร่ปองดองกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลข อีกคู่หนึ่ง ที่ทำให้คนใช้เนี่ยอ่อนโยนนะครับ ต่อมาเรามาดูเลข สองเจ็ด กับ เจ็ดสอง นะครับ คนที่ใช้ สองเจ็ด กับ เจ็ดสอง เนี่ย ถือว่าเป็นเลขแรงอีกเลขหนึ่งนะครับ เลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขที่ผมบอกเลยว่าจะคู่ได้คู่ได้เป็นเลข เจ็ดแปด กับ เจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเจ็ดมาอยู่กับสองเนี่ย ผู้ใช้เนี่ย มักจะมีหนี้สิน คนที่ทำธุรกิจเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ไม่ควรมี เจ็ดสอง ในเบอร์ ชีวิตมีแต่ความสูญเสียนะครับ เป็นคนช่างพลิกแพลงสถานการณ์ แต่มักเอาตัวไม่รอดนะครับ มีปัญหาคาราคาซัง เรื่องเก่ายังไม่จบ เรื่องใหม่ก็มาอีกแล้ว ต้องระวังเรื่องคดีความด้วยนะครับผม เป็นคนใช้เงินหนักเหมือนกันนะครับ จิตใจไม่มั่นคง เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ ขอแนะนำให้ทำบุญเยอะๆนะครับ ปฏิบัติธรรมด้วย ถ้าท่านใดมีเลขสอง เจ็ด กับเจ็ดสองในเบอร์ อาจจะบรรเทาทุกข์ให้ลง ก็ได้นะครับ สร้างคุณงามความดี ด้านความรักเนี่ย มักสมหวัง เพราะว่า ความเจ้าชู้ ของท่านเนี่ย อาจจะทำให้รักของท่านพังก็ได้นะครับ คือตอนแรกอาจจะสมหวังนะฮะ แต่สุดท้ายก็ต้องพลัดพรากจากกัน เกิดการหย่าร้างนะครับ ส่วนโรคเนี่ยอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ต่างๆนะครับ จะอาจจะมีการผ่าตัดก็ว่าได้ด้วยนะครับผม เลขสองเจ็ดกับเจ็ดสองถือว่าเป็นเลขอันตรายเลขหนึ่งเลยนะครับ ไม่ควรมีในเบอร์มือถือเลยนะครับ ถ้าท่านไหน มี แล้วตรงกับที่ผมว่าเนี่ย ก็แนะนำให้ แนะนำคนที่ใช้นะฮะ หาเบอร์ใหม่มาเสริมนะครับ ต่อมาเรามาดูคู่มิตรการเงินกันหน่อยนะครับ ถึงเลขสองแปดแล้ว สองแปดกับแปดสองนะครับ ผู้ใช้เลขนี้คือจะเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำสูง เก่งการพัฒนาใจกว้าง เป็นคนมีพรรคพวก เหมาะที่จะเป็นพี่ใหญ่หรือเจ้าคนนายคน หาเงินเก่ง มีความรอบคอบ มีความสามารถในการบริหารเงินก้อนโต เป็นคนทะเยอทะยาน มีอิทธิพลถึงไหนถึงกัน เป็นคนที่ชอบความท้าทายความสามารถ มักเป็นที่รักของลูกน้อง ถ้ามีลูกน้องบริวารเนี่ย ห้าร้อย ถึงเจ็ดร้อยคนเนี่ย เอาอยู่แน่นอนนะครับ เบอร์สองแปดกับแปดสอง เหมาะกับนักธุรกิจที่ต้องทำงานโครงการใหญ่ๆ ต้องบริหารเงินก้อนโต ด้านความรักควรใช้สติอย่างรอบคอบ และควรเสริมด้วยเลขปัญญารวมไว้ในเบอร์มือถือ มีเลขคู่นี้ปิดประตูจนแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นเลขที่เงินแรงอีกเบอร์หนึ่งเลยนะครับ สองแปดกับแปดสอง แต่ควรจะมีเลขสติ เลขห้าหรือเลขเก้าก็ได้นะครับ เอาไว้ด้านหลังนะครับ เพราะว่าเลขสองแปดเนี่ยจะเป็นอยู่ในกลุ่ม เบอร์มังกรกับเบอร์หงส์นะครับ จะเป็นเบอร์สองแปดเก้า แปดสองเก้า อย่างนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูเลขสุดท้ายนะครับของหมวดสองก็คือ สองเก้า กับ เก้าสอง ผู้ใช้เลขนี้ มีความเฉลียวฉลาด ไหวพริบดี มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นเลขอาร์ตเลยนะครับ เลขเก้าสอง เป็นคนทันสมัย แบบหวานซ่อนเปรี้ยวนะครับ มีความสุภาพอ่อนโยน มีความกระฉับกระเฉงว่องไว การเงินคล่องตัวดีมาก เป็นคนมีไอเดีย มีศิลปะทางความคิด นะครับ ถือว่าเป็นเลข เลขอาร์ตเลขหนึ่งเลยนะฮะ กรณีของคนที่ชอบทำบุญสวดมนต์เนี่ย มักมีลางสังหรณ์แม่นด้วย สามารถทำธุรกิจต่างประเทศได้นะครับ เบอร์นี้ ธุรกิจประเภทที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ นักแสดง นักร้อง นักเขียน ครีเอทีฟ มีดวงทางด้านเสี่ยงโชค ด้านความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่โรแมนติก แต่ไม่ชอบอะไรจำเจนะฮะ เพราะว่าอาร์ตนิดนึงนะครับ ก็ ควรเสริมในเรื่องเลขปัญญาเข้าไปนะครับ จะได้มีสติมากขึ้น มีสติปัญญาในการทำมาหากินนะครับ เพื่อความหนักแน่นในการตัดสินใจนะครับ วันนี้เราก็ทราบแล้วนะฮะ เลขสองเนี่ยคือเลขแห่งดวงจันทร์ เป็นเลขของความอ่อนโยนอ่อนนุ่ม สามารถอยู่ได้ทุกเบอร์เลยนะครับ ยกเว้นเลขสองหนึ่งกับเลขสองเจ็ดและก็สองศูนย์นะฮะ นอกนั้นอยู่ได้หมดนะครับ เป็นเลขที่ อยู่กับใครก็ทำให้ตัวผู้ใช้เนี่ยมีความอ่อนโยนลงนะครับ แล้วก็มีหมวดคู่มิตรคือหนึ่งคู่ คือเลขสองสี่กับสี่สองนะครับ คู่มิตรเนี่ยจะเป็นการผสมผสาน เกี่ยวกับ การงานการเงินความรักอยู่ในเบอร์เดียวกันเลย เขาเรียกว่าคู่มิตรอันดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังกัน เดี๋ยวเราจะนำความรู้ดีๆเพื่อมีประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ รบกวน Subscribe หรือว่ากดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ